ฮึบ อึ๊บ มาดูเขาจับปลากันนะครับ โอ้โห อันนี้ปลา
ปลาเก๋าครับ
เก๋ามุก ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหไอ้พวกนี้แหละ
ระวังเปียก
มันลากไปพันตอดีนักแลเนี่ย เอาขึ้นไปทำอะไรครับเนี่ย
เอาไปได้เลือด
อ๋อ เก๋ามุก โอ้โหตัวหนึ่งนี่น่าต้อง 4-5 โล ได้ไหม
ได้ครับ
แจ๋วเลย แต่ข้างนอกมีไหมครับ
นอกมีครับเป็นปลาประมาณไซส์8ไซส์9ครับ
โอ้โห นู่น นะฮะ ตัวนี้ประมาณ5 โลได้ไหม ไม่ถึง4 โลประมาณ3 โลครึ่ง เละเทะ ตัวใหญ่มาก